อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเกมการศึกษาระดับอนุบาล สอง กับคุณครูเจ๊เอ๋นะคะ เรามาเล่นเกมตัวเลขที่หายไปนะคะ กติกามีอยู่ว่าข้อที่หนึ่งครูมีตัวเลขห้าจำนวนมาให้เด็กๆดูนะคะ โดยเรียงลำดับจากน้อยไปหามาก ข้อที่สองเด็กๆสังเกตและตอบว่าตัวเลขที่เรียงลำดับว่าตัวไหนบ้างที่หายไปนะคะ มาลองดูตัวอย่างนะคะ มีตัวเลขหนึ่งเลขสองตัวที่หายไป เลขสี่และเลขห้า เอ๊ะ ตัวที่หายไปจะเป็นเลขอะไรนะ คำตอบที่ถูกต้องตัวเลขที่หายไปคือเลขสามใช่ไหมคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียงลำดับได้ถูกต้องนะคะ พร้อมหรือยัง
Three,
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเล
two, one.
ย เด็กๆดูข้อที่หนึ่งนะคะ มีเลขสอง เลขสาม ตัวเลขที่หายไป เลขห้า เลขหก เอ๊ะ แล้วตัวไหนนะที่หายไป เด็กๆตอบได้ไหมคะ ผู้ปกครองช่วยได้นะคะข้อที่สองนะคะ มีเลขหนึ่งและตัวเลขที่หายไปต่อด้วยเลขสาม เลขสี่ และเลขห้า เอ๊ะ เลขอะไรนะที่หายไป มาข้อที่สามแล้วนะคะ มีเลขสี่ เลขห้า ตัวเลขที่หายไปต่อด้วยเลขหก และเลขเจ็ด เอ๊ะ ตัวอะไรนะที่มันหายไป ข้อที่สี่แล้วนะคะ มีเลขสี่ เลขห้า เลขหก และตัวสุดท้ายที่หายไปเป็นเลขอะไรนะ ตอบได้ไหมคะ ข้อที่ห้าข้อสุดท้ายนะคะ มีเลขสี่ เลขห้า เลขหก ตัวเลขที่หายไปแล้วต่อด้วยเลขแปด เอ๊ะ ตัวอะไรนะที่หายไป ถ้ามันยากไปผู้ปกครองมีส่วนร่วมช่วยเด็กๆได้นะคะ
Wow.
เด็กๆทดลองฝึกฝนดูบ่อยๆนะคะ และเด็กๆก็จะทำได้นะคะ คนเก่งของครูอย่าลืมส่งคำตอบมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ ส่วนวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอกล่าวคำว่า อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย